สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นองค์แม่ของเหล่าทหารเสือราชินี และเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าทหารทั่วประเทศ กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ร้อยยี่สิบเอ็ด รอ ได้รับพระราชทานนามอันทรงเกียรติว่า ทหารเสือราชินี นับตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เพื่อเป็นหน่วย ทหารที่ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท ด้วยความจงรักภักดีและกล้าหาญ ตลอดระยะเวลาที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ พระองค์ทรงห่วงใยและเอาพระทัยใส่ทหาร ผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ทรงเสด็จเยี่ยมทหารในพื้นที่ทุรกันดารด้วย พระองค์เองหลายครั้ง พร้อมพระราชทานสิ่งของเครื่องใช้และกำลังใจ เพื่อยืนยันว่าทุกชีวิตที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ ไม่เคยถูกลืมในสายพระเนตร แต่แล้ววันนี้ยังมีทหารผู้กล้าหาญที่ต้องสูญเสียอวัยวะ เสียเลือดเนื้อ และแม้กระทั่งชีวิต เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้มั่นคง ทหารบางนายบาดเจ็บ เสียขา เสียแขน แลกกับขอให้เรารักษาดินแดนแต่หัวใจยังเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจในหน้าที่ของตน เพราะรู้ดีว่าพระราชินีของแผ่นดิน ยังทรงเฝ้ามองและห่วงใยอยู่เสมอ ทุกชีวิตมีคุณค่า อย่าให้ผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มทำลายประเทศชาติหรือชีวิตใครๆเลย